ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองหนุ่มตัวแทนจาก GMMTV วันนี้
ครับ
มาแข่งบาส เอาลูกเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อ อ่ะพี่จอร์จก่อนเป็นไงบ้างพี่จอร์จ
สนุกดีครับ รู้สึกดีใจที่ทาง Workpoint จัด3 on 3 Basketball ขึ้นมา เพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาบาสมากๆ
อืม
แล้วก็เพิ่งผ่านสตาร์ลิมปิกไปก็ยังเล่นกับน้องๆอยู่กับเพื่อนๆอยู่ แล้วพอได้มาเข้าร่วมทีมกับ
อืม
เด็กค่ายอื่นๆ เพื่อนๆค่ายอื่นรวมถึง นักกีฬาทีมชาติตั้งแต่อายุ 23 เหมือนน้องเจอคนผมเด็กสุดน่าจะเป็น 14อะครับ แต่เก่งมาก
อืม
สนุก
นี่ก็ทีมชาติ
ก็ทีมชาติที่มาวันนี้ก็อดีต
อดีต ไม่แต่ <laughs> นี่คือเราเป็นรุ่นพี่แล้วไง
ในยุคที่ผมอยู่ดีกว่า น้องๆพวกนั้นนี่ยังไม่เกิด
จริง
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
พี่เกิดแล้ว
เพราะว่าจริงเราก็ดีใจมาก
เอาแป๊บนึง
อ่ะ
ๆ คือผมเหนื่อยจนแบบว่าหายใจ
ยังไม่หายเหนื่อยเลย
ยังไม่หายเหนื่อยเลย
อืม
จริงๆก็ดีใจมากๆ เพราะว่าการได้เหมือนมาเจอ พี่ๆที่
ฮะ
สังคมบาสเกตบอลค่ายอื่น หรือว่าแบบ ผู้สูงอายุอย่างพี่เต๋อพี่โอม หรือว่าเป็นแบบ
เขาเป็นโค้ชเรานะ
เออ
ใช่ แต่ก็ยัง still got it อะยังเล่นยังนู่นนั่นกันอยู่เลยครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็เจอแบบเพื่อนๆที่แบบว่าเราไม่ได้เจอกันมานานอย่างเงี้ยในสมัยที่เล่นบาสก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ได้โอกาสมาที่นี่ครับ
ใช่
สนุกมาก
ใช่
คิดถึงบรรยากาศตอนที่เรายังเป็นแบบว่าเยาวชนทีมชาติอย่างนี้เลยไหม
ๆคิดถึงบรรยากาศแล้วก็ค่อนข้างคิดถึงร่างกายตัวเองตอนนั้นมาก
ใช่คือเด็ก
เออ
สมัยนี้คือเก่งขึ้นเยอะอะครับเราก็มั่นใจเนาะสมัยเรานั้นเราก็รู้สึกว่าเราตึง
เออเออเออ
เออ
แต่ตอนนี้เราก็ตึงแต่เป็นตัว
ตัวตึง
แล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆ
เป็นตัวเป็นหลัง
ที่ตึงมากๆ แต่น้องเก่งขึ้นมากๆ
อืม
ผมดีใจมากเพราะว่าทำให้
ครับ
กีฬาบาสของไทยเนี่ยไปไกลขึ้นรวมถึงแบบน้องๆอะไรผมว่าไปสู้ต่างประเทศได้สบายเลยแล้วก็พอมัน
ใช่ สบายแล้ว
มีสื่อมีแฟนคลับคอยมาเชียร์มันก็ทำให้ทุกคนที่เล่นบาสเนี่ยอยากซ้อมตั้งใจซ้อมขึ้นไปอีก
อ่า
ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราแล้วก็น้องๆมากครับ
ครับ ครับผม
อืมอืมอืมวันนี้ฟอร์มเป็นไงบ้างคะแต่ละคน
ตึง
ตึงอ่ะ ยอมรับว่าค่อนข้างตึงเพราะว่า
อืม
ไม่ได้โดดนาน
ใช่
แล้วก็ลืมว่าร่างกายตัวเองมันไม่ได้แข็ง
แต่วันนี้มันคือแบบว่าแค่ warm warm เสิร์ฟเสิร์ฟยังไม่
ใช่
ได้ซีเรียสยังไม่มีการวางแผน ยังไม่มีการซ้อมด้วยกันเท่าไหร่
แต่
อืม
เนี่ย
เอาจริง
แต่เอาจริง
แต่เล่นเล่นเอาจริงเลย
ใช่เอาจริงเลย
ยิ่ง
ใช่
คือ
ตอนหลังๆยิ่งเข้มข้นมาก
เออใช่ครับ
นักกีฬาเขาเรียกว่ามันไม่ได้อยากเอาเป็นเอาตายหรอกแต่ว่ามันแพ้ไม่ได้ความเป็น
อ่า
เออ
นักกีฬา
สุดท้ายแล้วคือเต็มที่แต่ พอจบเวลาก็เป็นเพื่อนกัน แต่ในสนามไม่มีเพื่อนครับ
ใช่ ใช่แต่จะไปเกลียดกันหลังกล้องก็แล้วแต่ แต่อยู่หน้ากล้องแล้ว
<laughs> ใช่ใช่
เออเออ
<laughs>
มึงเราอยู่คนละทีมด้วย
คือผมอะคือคนเดียวที่หลุด
เออ
GMMTV เนี่ยส่งมา4คน
ค่ะ
อืม
มีพี่จอร์จพี่ฟุกแล้วก็มาร์คแล้วก็นีโอแต่ผมคือคนเดียวที่หลุดไปสีขาวใช่
อืม เออ
เหงามาก
เป็นยังไงเหงามาก
ตอนแรกเดินไปแบบไม่รู้จักใครเลยเหงามาก
อืม
เหงามาก
อืม
แต่วันนี้จบเกมเราก็ชนะใช่ไหมคะสีขาว
สีขาวชนะครับชนะ
ใช่สัก
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะมีเราปะ
จะไม่พูดว่าเป็นเพราะผม 100%
อ่า
แต่มีส่วน
แต่ก็มีส่วน
มีส่วน
เพราะแมตช์ของผมผมชนะไง
เออ
แต่ก็มีส่วนนี่ถูกไหมอะ
เออ
เออ
จริงจริงจริงเออ
แต่ถือว่าก็เป็นเพราะทีมดำ
แต่สนุกนะเกมของนีโอกับมาร์คสนุกมากนิดเดียว เออสุด
กัดกันมาตั้งแต่สตาร์ลิมปิก
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ต้องมากัดกันอีก
ก็ยังได้เจอกันอีกเป็นคู่อริกัน
ตัวหลีกันครับ
ดีดีดี
แล้วระหว่างเราสองคนมีแบบว่ากลัวกันไหมหรือยังไงกันไหม คุณมีแบบว่า
อืม
เรียกว่าให้เกียรติดีกว่าให้เกียรติดีกว่า
รู้จุดอ่อนกันไหม ให้เกียรติอ่า
ผมแอบหวั่นๆ
อืม
เพราะว่าตัวผมเนี่ยไม่อยากถ้าพูดตรงๆไม่อยากเจอนีโอเพราะเขาเป็น
หรอ
นักบาสที่ป้องกันดีมาก
อ่า
เคยมีโอกาสได้ซ้อมด้วยกันแล้วแล้วโอ้โหมันไม่ปล่อยเลยอะติดเป็นยุงเลยตามมันยุงเลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ตลอดอะไรแบบเนี้ยเออก็รู้สึกโชคดีที่ไม่ต้องเจอน้อง
อ่า
ผมก็รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่ไม่ได้เจอพี่จอร์จ
แต่ถ้าเจอนะ
อ่า
เพราะว่า ไหล่เขาใหญ่มาก การที่เขา
มันจะชนมาร์คล้มชนผมอาจจะไม่ล้มนะเออ
ใช่ใช่ชนพี่จอร์จมันชนหินน่ะ มันเลี้ยงบอลชนหินอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจได้เข้าใจได้แล้วแต่วันจริงมันจะได้เจอกันหรือเปล่า
ใช่ใช่แข็งมาก
ต้องรอดูครับ
วันนี้มันเซิร์ฟไง
มันขึ้นอยู่กับโค้ชว่าเราจะวางแผนอะไรยังไงถ้าเขาอยากให้ชนะก็ต้องเอาผมกับนีโอลงเลย
โอ้
หรือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นแฟนดูนี่
นี่เราเก่งมาตั้งแต่สตาร์ลิมปิกแล้วไงก็เลยแบบ
ใช่ปากของเราเนี่ยที่เก่ง
ปากให้
แต่ละจริงก็ว่ากันแพ้ก็ไม่เป็นไรนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เออใช่แพ้ก็บอกไม่ได้ซ้อมนานช่วงนี้ทำงานเยอะอะไรแบบนี้
อันเนี้ยมันต่างกับตอนที่เราแข่งในสตาร์ลิมปิกไหมสำหรับเรา
ต่างมากนะเพราะว่า
ต่างครับ
เออเออ
อันนี้คือในค่ายเราเนี่ย
อืม
คนที่เล่นเก่งๆอ่ะก็มี
ก็มี
เล่นดีก็มีแต่ว่าอันนี้คือเป็นนักกีฬาที่ฝึกซ้อมทุกวันก็
อืม
จะต่างจาก ความแข็งแรงแบบ
อืม
สมาธิเขาก็จะต่างกับพวกเราเยอะความสามารถ
หนึ่งเลยคือเรามีนักกีฬาทีมชาติแบบมีเยาวชนน้องคนที่แบบทั้งสูงทั้งเก่งนะครับ
อืม
ใช่ใหญ่
เราก็เอาตรงๆจริงๆผมก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เพื่อนๆนักกีฬาต่างค่าย
ค่ะ
ก็เก่งเหมือนกันก็เฮ้ยมีคนเล่นบาสได้หลายคนเลยเราก็มองแล้วว่าสีขาวมีใครบ้างอยาก
ใช่ใช่
match up กับใครอยากเจอใครอะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช่
นะกลายเป็นว่าปีนี้ได้เล่นกีฬาบาสกันแบบว่าเต็มที่มากเลยนะลากยาวกันมาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ลากยาวเพราะ
ดีครับ
เออ
ดีครับดีถือว่าดี
นี่ฮะนี่ฮะตอนนี้เป็นเมืองไทยกำลังบาสกำลังมา
โอเคอ่ะก็ดีใจดีใจครับ
เออ ดีใจเนาะ
ดีใจ
อ่ะโอเคเรามาถึงผลงานพวกเรากันบ้าง อัปเดตกันสักหน่อย ไหวไหมคะ คุณอะไหว
คือ ออกมา
เออ
มันปอดขึ้นมาอยู่ตรงคออ่ะ หายใจแบบเร่งด่วนอ่ะ
เออเออ
แบบ เกือบและเกือบช็อก
อ่ะโอเคอ่ะเราเตรียมอีกนิดนึงมาซีรีส์เรายังไงคะ
ยังไงครับพี่จอร์จได้ข่าวว่าใกล้จะ
เออ
on air แล้วครับ
ใกล้แล้วครับ
ครับ
ใกล้แล้วครับใกล้มากๆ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 เดี๋ยวรอ
แต่ว่า
trailer ก่อน
แต่เราดู trailer กันแล้ว
เราดูไปแล้ว
ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงได้ดูเองแล้วอ่ะเออ
ยังไง
ก็สนุกดีฮะ ใช่
มีอะไรอีกไหม <laughs> นอกจากสนุก
เอ้ยไม่อยาก spoil ไงไม่อยากจะ
อ๋อ
spoil ไง
ไม่ยอมพูดไม่หลุด spoil เลย
เออ
เอาจริงๆแล้วก็ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเรื่องของแวมไพร์แล้วก็สนุกแล้วก็ขอโม้นิดนึงแล้วกันว่า
เออ อ่ะ
เล่าเรื่องดีมากแล้วก็เคมีของทั้งสองคนผมว่าดี
อืม
ยืนยันในฝั่งของแบบคนนอกที่ดูแล้วกัน
ครับ
อืม
ถ้าดูตัวเองเขาอาจจะอวยตัวเองเกินไปไงอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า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  คือเราตีตัวเองออกเป็นคนนอกเลยเหรอได้ข่าวว่าเราต้องไปพัวพันกับเขาไม่ใช่เหรอ
พัวพันแต่ใน teaser อาจจะพัวพันนิดเดียว
อ่า
<laughs>
แต่ว่าถ้าในตัวในเรื่องจริง
เออ
ในที่ teaser อย่าคาดหวังผมเยอะ
ใช้ว่าเป็นตัวสำคัญเลยใช้ว่าเป็นตัวสำคัญเลย
ตัวพลิกอ่ะ
เป็นตัวพลิกอ่ะเออ
ครับ
อืมแล้วคุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ คุณยังไง
ก็ ผมไม่อยากพูดเยอะครับ <laughs> เดี๋ยว
ยังไง
ต้องรออีก
spoil อย่างงี้
เออใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็ใกล้แล้วแหละครับ
ครับ
ใกล้แล้วใกล้
ตอนก็เป็นเรื่องของ post production มาต้องใช้เวลานิดนึงเราก็ต้องรอหน่อย
อืม
ก็รออีกนิดนึงแล้วกันครับเดี๋ยวรอดู
ก็รออีกนิดนึงเนาะแฟนๆก็รอกันมานานแล้วด้วย
ใช่รอกันมานาน
ว่าแทบจะ คำนับ3ครั้งแล้วที่ทุกคนแฟนคลับทุกคนใจเย็นมากๆแล้วก็เขาก็ผมทุกคนคือรอ ถ้าทุกครั้งที่ผมมีโอกาสให้เข้าไปใน Twitter เนี่ยเขาก็จะถามเสมอก็ รออีกนิดนึงนะครับ
อืม
ใกล้แล้วฮะ
อีกนิดเดียวจริงๆอะ
นิดเดียวละ
ผมรู้ว่าวันไหนเดี๋ยวอีกนิดเดียวจริง
เอออยากพูดเหมือนกันนะ
ๆอยาก
อยากเลย
แต่ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นมาจะไปจิงส์มันหรือเปล่า
ก็ ไม่เป็นไรป่ะ
พูดได้ไหม
ไม่ <laughs> ยังดีกว่ายังดีกว่ายังดีกว่าเอาเป็นว่าเร็วๆนี้แบบเร็วๆใกล้แล้วใกล้แล้วจริงๆครับ
<laughs> ยังเนาะ เร็วๆนี้ แฟนคลับก็จะพูดว่าเร็วๆนี้มาหลายรอบแล้วนะแต่ก็
เรานี้พูดจริง
ใกล้พูดจริงครับ
พูดจริงพูดจริง
โอเคงั้นรอติดตามแล้วกันเนาะ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ